วันนี้เวลา สิบนาฬิกาแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เป็นวันที่สี่ โดยในช่วงเช้าผู้แทนพระองค์ได้มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับปริญญาโท ปริญญาตรี จำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมุ่งมั่นพัฒนาสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และดำเนินงานยกระดับคุณภาพการศึกษา การผลิตและพัฒนาครู ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และการพัฒนาท้องถิ่นในทุกมิติ ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สำเร็จการศึกษา สอบผ่านการขึ้นบัญชีครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมากที่สุด นอกจากนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวโลก หรือ ยู ไอ Green Metric World University Ranking สองพันยี่สิบสาม เป็นอันดับที่หนึ่ง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง ปีซ้อน อันดับที่ เจ็ด ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ อันดับที่ สามสิบสาม ของมหาวิทยาลัยราชในประเทศไทย และอันดับที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของมหาวิทยาลัยของโลก ในช่วงบ่ายผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์มีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน และมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์รวมจำนวน สี่พันสามสิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการงานวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการสนองงานในโครงการพระราชดำริ ซึ่งเป็นพันธกิจหลัก รวมทั้งพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ โดยใช้กระบวนการวิศวกรสังคมอย่างต่อเนื่อง ได้จัดทำโครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นต่างๆ อาทิ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โครงการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก โครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนด้วยซอฟต์พาวเวอร์ มีชุมชนเข้าร่วมจำนวน เก้าสิบ ชุมชน และโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง นอกจากนี้ยังมีกลไกการพัฒนา Soft Skill ให้กับนักศึกษาเพื่อให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นตามอัตลักษณ์และเป้าหมายของการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้ดำเนินงานเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นโดยกำหนดเป็นแผนยุทธศาสตร์ระยะ ห้า ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาท้องถิ่น การพัฒนาครู การยกระดับคุณภาพการศึกษา และการบริหารการจัดการ ทั้งยังมีศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา ทุ่งกุลาร้องไห้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ตั้งอยู่ณบ้านตาหะ หมู่ แปด ตำบลทุ่งกุลา อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาในรูปแบบสมัยใหม่ ในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ และศูนย์แสดงเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ งานวิจัยในรูปแบบโมเดล โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย ชุมชนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น